ทำยังไงดี
ตอบโจทย์เพราะว่าในการใช้งานของเขานะคะ
นะครับ
ตัวนี้ผลิตจากวัสดุอย่างดีเลย เป็นสแตนเลสคุณภาพดีแข็งแรงทนทานนะคะ
แน่นอน ครับ
ในการใช้งานเนี่ยเรื่องของโปรแกรมเขาเนี่ยพี่คิวเขามาให้ครบถึง 6 โปรแกรมเลย
6โปรแกรม
ใช่ค่ะ โปรแกรมของเขาอ่ะโปรแกรมแรกนี่เลย Rinse นั่นเองเรื่องของการใส่น้ำยา
ครับ นั่นคือ
โปรแกรมที่ 2 Quick ใช้เวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้นในการทำงาน
และ
โปรแกรมที่ 3 นะคะ Glass Care คือเครื่องแก้วดูแลเครื่องแก้วโดยเฉพาะทำความสะอาดเครื่องแก้ว
โอ้โห ดีมาก
หรือง่ายๆ normal มีค่ะ Eco ต่างๆ ประหยัดพลังงานและมี Intensive สะอาดแบบลึกล้ำกันไปเลยรุ่นนี้
โอ้โหแน่นอน
ใช่สุดยอดมากนะคะ
นะครับ
ก็เป็นปุ่มนี่
อ่ะ นี่อะไรนี่อะไร status ต่างๆเวลาทำงานเนาะว่าแจ้งเรานะครับว่าอยู่ในสถานะไหน
ใช่ คือมันจะทำทั้งทำความสะอาดก่อนเนาะ wash เสร็จแล้วทำ
อ่ะฮะและ
dry ให้ด้วยจะได้แห้งด้วย
โอ้โห
ก็คือใช้งานต่อได้เลย
ก็คือครบเลยในเรื่องของการล้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันดีกว่าพี่มีนนี่การออกแบบนะฮะลองดูว่าแต่ละซี่แต่ละช่องนะฮะสิ่งที่เขานำออกแบบมานี่เลื่อนออกมาแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ ค่ะ อ่ะ นี
แต่ละล็อก่แต่ละช่องเนี่ยเราสามารถใส่จานนะครับได้อย่างสบาย
แอบชอบตรงที่มันดึงแบบนี้แหละพี่คิวคือเวลาใช้เนี่ยมันจะสะดวกมากยิ่งขึ้น
ใช่ อ่ะฮะ